โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม Minecraft ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Mineplex นั่นเองครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่นในมินิเกมที่มีชื่อว่า Draw My Thing ซึ่งมีความหมายว่าการที่เอาง่ายๆ คือ เขาจะกำหนดคำใบ้มาหนึ่งคำไม่ใช่คำใบ้กำหนดคำมาหนึ่งคำแล้วเขาจะ ผัดกันไปขึ้นไปวาด แล้วก็ทายกันว่า คำนั้นอ่ะคืออะไร เออ ก็เป็นอะไรที่น่าสนุกเหมือนกันนะครับ แต่ข้อที่ยากของมันก็คือมันเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งบางคำเราจะไม่รู้ได้ก็ผมแนะนำให้เปิด dictionary ไปด้วยระหว่างเล่น เวลาที่เราได้คำเราอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ เดาภาษาอังกฤษไม่เก่งก็สามารถเดาภาษาไทยไปพร้อมๆกับผมได้นะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกสี่วิก่อนจะเข้าเริ่มเกมเห็นปะตรงข้างขวา starting หนึ่ง second one second โอเค นี่เราก็จะมาอยู่ในห้องห้องนี้นะครับ แล้วก็รอเวลาที่คนแรกเขาจะไปวาดเขาจะวาดอะไร มามามาเดาไปพร้อมๆกับผมนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนักหรอก <laughs> นี่แล้วจะมีคนนึงเป็นคนวาดเดี๋ยวเราก็จะได้ไปวาดบ้าง แล้วเราก็รอคำใบ้ตอนนี้คำใบ้เห็นข้างล่างซ้ายนะครับ เนี่ยตรงกลางอ่ะข้างซ้ายของหินอ่ะมีอยู่ห้าคำคืออะไร moon เหรอพระจันทร์ใช่ไหม แต่พระจันทร์จะมีสองดวงไม่ใช่ อะไรอ่ะ สีเหลืองๆมันคืออะไร เฮ้ยยีราฟจีราฟ โอเค เอาไม่ใช่เหรอวะ หรือผมเขียนผิดวะ camel เหรอ เอ้ย อะไรอ่ะ zebra <laughs> จีราฟเขียนยังไม่ถูกใช่ไหมตัวอะไรวะ เดี๋ยวนะ มันคือตัวอะไร horse เหรอ แมมบ้าอะไรอ่ะ ตัวอะไรวะ อะไรอ่ะแลมม่าเหรอ อะไรอ่ะอ๋อลามะ ลามะมันหน้าตาอย่างนี้เหรอวะ <laughs> ลามะไงลามะที่เป็นไม่รู้อ่ะใช่เหรอมันหน้าตาอย่างนี้เหรอแต่ผม คุ้นๆชื่อมากนะ เนี่ยอะไรมีกี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวไอ้นี่จะบังทำไมจะพิมพ์แล้วหนาวเนี่ย มีทั้งหมดหกตัวอะไรวะ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย turtle เหรอนินจาเต่าเหรอ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ pregnant ตั้งท้องเหรอ อะไรอ่ะ ใครรู้บ้าง ใครรู้ยังเนี่ยฮะ restaurant กินข้าวอยู่เหรอ อะไรอ่ะทำอะไรก็คือโต๊ะกับคนใช่ไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ อ่ะเหลือเวลาเก้าวิจะหมดแล้วเอ้ยมีคนรู้แล้วว่ะ bathroom เหรอ อะไรอ่ะ pirate โจรสลัดอ๋อแล้วใครจะไปรู้ บ้าไปแล้วอย่างนี้ ว่าเป็นรูปทรงหัวกะโหลกดีกว่าหัวกะโหลกไขว้อ่ะ <laughs> แต่เวลามันน้อยอ่ะบางทีก็คิดไม่ถึงเหมือนกันหรอกคนวาด อะไรสีม่วงมันคืออะไรอ่ะ ใครเดาถูกบ้างแล้วเนี่ย <laughs> รอบที่สามแล้วมีใครเดาถูกบ้างยังเดาเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับแค่เดาเป็นภาษาไทยผมยังไม่รู้เนี่ย อะไรอ่ะไดแหวนเหรอลิงเหรอ อะไรอ่ะ เฮ้ยแฮงแมนเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรอ่ะ เออ อะไรอ่ะ อะไรวะมีตัว เอ กับตัว ดี ตัว ดีตามหลัง อะไรวะ Bandit เหรอ Thief อะไรอ่ะมีตัว Z ด้วยอะไรวะ ขนาดเดาเป็นภาษาไทยผมยังไม่รู้ wizard บ้าไปแล้ว พ่อมดเนี่ยเหรอพ่อมด <laughs> แล้วผมได้อะไรการ์ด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  การ์ดป้องกันเหรอโล่ใช่ไหมโล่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 โอเค โล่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  ยังไงต่อโล่แล้วก็ดาบใช่ไหม โล่อะการ์ดอะการ์ดอะโล่อะ โล่อะแปลว่าการ์ดป้องกันใช่ป่ะโล่อะมันก็ชิวนั่นแหละ เออมีคนถูกแล้วหนึ่งคน <laughs> มีคนถูกกับเราแล้วหนึ่งคนอย่างน้อยผมก็ไม่ได้วาดแย่นะเว้ยยังไงก็มีคนถูกแล้วหนึ่งคนอย่างน้อย แล้วผมวาดดาบเพิ่มแล้วกันอะโอเคไหมวาดดาบเพิ่มปึ๊บดาบ อ่ะผมวาดดาบเพิ่มให้ก็ได้ อ่ะ โอเคโอเคไหม อ่ะผมวาดดาบเพิ่มให้มันดูเหมือนโล่อะ เนี่ยน่าจะง่ายขึ้นละมั้ง มีคนถูกคนเดียวเองเหรอ <laughs> เราจะว่าผมนะดูดิไอ้มีไม่มีคนรู้ไม่มีคนว่าผมเลยฮะอาจจะเดาไม่ถูกแต่ผมว่าผมว่าวาดดีนะ <laughs> ให้ดาบมันน่าจะมีคนเดาถูกนะตะกี้ อันนี้อะไรเอ่ย มีสี่ตัวเอง อะไรอ่ะ สีน้ำตาลโบไม่ใช่ถ้วยอะไรมีคนถูกแล้วอ่ะโดนัทเหรอก็ไม่ใช่อยู่ดีอ่ะอะไรวะ อะไรอ่ะ ซุปเหรอใช่ป่ะซุปชัวร์ โอเคถูกด้วยซุปจริงๆด้วย <laughs> ว่าเราต้องเป็นซุป แต่มีคนถูกก่อนผมเยอะเลยเนี่ย โอเค ต่อไปอะไรวะ อะไรอะไรกำลังเลือกคำอยู่ สี่ห้าตัวห้าตัวอะไรอะไร ลองมาเดากัน อะไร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  อ่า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 ระเบิดทิ้งเฉย ยังไม่ทันวาดพี่เขาทายกันแล้วอ่ะดูดิ อะไรอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ฮะ อะไรวะมีตัว R ตัวเป็นตัวที่สอง ฮะ อะไรอ่ะเดี๋ยวนะ มันคืออะไรอ่ะ R มีสีเขียวข้างตรงกลางด้วยอ่ะ อะไรวะ อะไรอ่ะ ผมเดาไม่ออกจริงๆนะเว้ยเนี่ย trash ขยะ ถังขยะ บ้า นั่นถังขยะของพี่เลยใช่ไหมนั่นน่ะฮะ <laughs> เวรกรรม อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย มีกี่ตัวหนึ่งสี่ห้าหกตัว อ่ะ ไม่อยู่แน่เลย ไม่ว่าสักทีละเพื่อน พี่เขาไม่ยอมวาดสักทีอ่ะ มันมาแล้วมาแล้วสีม่วง ให้ผมไปหามุมดีๆดีกว่า มันบัง อะไรอ่ะ เอามีคนถูกแล้วเหรอวะ อะไรอ่ะ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ ไม่เก่งจังวะ อะไรอ่ะ ใครรู้บ้าง เกรฟ รู้แล้ว เขียนนี้ว่าเกรฟ โอเคได้แล้ว องุ่น เย่ <laughs> องุ่น แต่มีคนเดาถูกไวมากเลยว่ะ ถ้าเป็นสิงสนามอะไรเงี้ย <laughs> เทพเจ้าแห่งการเดาเหรอ อันนี้อะไร ตอนนี้เราก็มาถึงรอบที่แปดในรอบที่สิบสองแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะได้มา ทายอีกรอบหนึ่งหรือเปล่า น่าจะได้แหละนะ เพราะตอนนี้มีห้องมีหกคน ผมอันดับรองโหล อะไรอ่ะ บีนเหรอ นัด นัด โอ๊ก โอ๊กเหรอ ลูกโอ๊กเราเขียนไงวะ โอ๊กอ่ะ ลูกโอ๊ก มันคือลูกโอ๊กใช่ไหม แต่มันเขียนยังไงอ่ะ อะไรอ่ะ โรบินฮูดเหรอ มันคืออะไรวะ ใครรู้ยังอ่ะ โอ๊กทีเหรอ ผมไม่รู้ว่าผมแต่ว่าเป็นลูกโอ๊กอ่ะ แต่ผมไม่รู้เขียนยังไง ไออาคอน เออว่ะ ใช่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  อันนี้อะไรอ่ะ ผมได้บีนได้ถั่ว ได้ถั่วเหรอ ถั่วต้องสีน้ำตาลถูกไหม สีน้ำตาลถั่ว จะทำไงดีวะถั่ว ถั่ว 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 อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ดีไหมถั่ว อ่ะแล้วก็ใส่นี่ให้หน่อยแล้วกันนะ มีคนถูกแล้วคนนึง ถั่ว อย่างนี้ดีป่ะ มันมีถั่วยังไงก็วะ ก็ถั่วบีนอะ เมล็ดถั่วป่ะ แต่มีคนถูกแล้วถือว่าผมประสบความสำเร็จแล้วล่ะ แล้วอะไรนะ The Musical Food เนี่ย ถั่วมันคือถั่วใช่ป่ะ ถั่วมันต้องหน้าตาอย่างนี้ดิ ถั่วบีนอะ อ่ะ แต่มีคนถูกแล้วคนนึงผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการวาดแล้วล่ะ <laughs> เนี่ยเนี่ยอ่ะ เนี่ยเมล็ดถั่วชัดเจนเลยป่ะใช่ป่ะ มันต้องวาดยังไงอ่ะ <laughs> แต่มีคนเดาผมถูกอะนะ ต่อไปเป็นใครวะนี่ไงมาแล้ว มันคืออะไรกี่ตัวเนี่ย โอ้โห สี่ตัวเอง อะไรอะไรอะไร มาเดาไปพร้อมๆกันว่าเขาจะวาดอะไร อ่ะคนยืนอยู่เฉยๆแล้วทำอะไรอยู่ girl เหรอ girl ใช่ไหม ไม่ใช่ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ แฮแฮผม ชัดเจน <laughs> ซะงั้นไปไอ้ยผมอันดับสามแล้วเว้ยตอนนี้ในห้องมีทั้งหมดห้าคน ต่อไป โอ้แต่คนแรกมันเก่งว่ะยี่สิบเอ็ดแต้มเลยนะ ไม่ธรรมดามากๆแล้วทำไมค้างกี่ตัวเนี่ย word selection กำลังเลือกคำอยู่ลงสามสี่ห้าตัว ห้าตัวห้าอ๋อตอนนี้เขาออกห้องกันหมดแล้วว่าไม่รู้ออกทำไม แย่มากอ่ะรออะไรล่ะพ่อหนุ่ม แม่สาวน้อย คนนี้เก่งคนนี้โหดจริง ไม่ผมดูก่อนมันจะเดาออกมันยากมากเลยวะอ่าเป็นพวกเทพเจ้าแบบว่าเล่นบ่อยๆอะไรเงี้ยอะไรตัว A อ่ะ A นำหน้าด้วยนะ อะไรอ่ะเอาแล้วเอาแล้วอะไรแอปเปิลดูแล้ว ชัดเจนเย่ที่หนึ่งคนแรกที่ตอบถูก <laughs> โอเคผมก็ขอจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็มาเดากันสนุกสนุกใครเดาถูกก็เอ้ยยังไม่อีกคนนึงหน่อยยังยังยัง <laughs> มีใครเดาถูกเหมือนผมก่อนผมบ้างไหมเดาเป็นภาษาไทยก็ได้นะไม่ต้องเป็นภาษาอังกฤษก็ได้แค่เป็นคำไทยอะไรเงี้ยเดาถูกกันกี่คำก็บอกได้นะในสิบสองคำเนี้ยสิบคำดิเพราะผมใบ้ไปสองคำ ใครเดาถูกกี่คำก็บอกได้นะ <laughs> ขำๆแบบเดาภาษาไทยถูกกี่คำนี้เดาอังกฤษถูกกี่คำอะไรแบบเนี้ยก็ว่ากันไปครับผม <laughs> ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับนี่ก็เป็นคำสุดท้ายแล้วแล้วเขาก็อะไรเนี่ย moon เหรอวะ อะไรอ่ะ ไม่ใช่ moon อะไรอ่ะ อะไรอ่ะมีคนถูกแล้วด้วย อะไรวะ ฮะ คลาวมงกุฎก็ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกตัวยูตัวที่สอง อะไรอ่ะ queen ผมรู้แล้ว queen ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เย่ เรียบร้อยก็ <laughs> ขอลากันไปแต่เพียงนี้นะครับก็ครบ ทุกคนแล้วตอนนี้สิบสองคำโอเคเราก็ได้เป็นอันดับที่สองในสี่คนก็ <laughs> แต่คนแรกมันเก่งจริงก็ถือว่าโอเคแหละก็เดาขำๆกันไปครับผมก็ถ้าอยากมาเล่นก็ มาเล่นกันได้นะต้องมี ไอ ดี แท้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้เซิร์ฟเวอร์ MyPlex ก็บายจ้าบายจ่ายบายถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับบ๊ายบายยูฮูลาก่อนครับผม